คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ทำไมไร้ความปราณีกับกระเป๋าของฉันเหลือเกิน
ฮะ
ผู้ชมไปดูนะฮะถ้าเป็นกระเป๋าของคุณนะฮะที่ถูกเก็บไว้อยู่ในช่องสัมภาระของเครื่องบินแล้วเขาต้องขนถ่ายลงมาให้ด้วยวิธีนี้คุณรับได้ไหม
โอ้โห
ทำไม ช่างไร้ความปราณี
<laughs> เออ
คุณ
พูดไม่ออกเลยค่ะอื้ออักเลยอะค่ะ
เนี่ยกระเป๋าของผู้โดยสารถูกโยนมาแบบนี้นะคุณนะ
<laughs>
โอ้โห เราเป็นเจ้าของเรายังแบบปวดใจอ่ะ
โยนเลยนะ คือใช้คำว่าโยนลงมาจากบันไดเลยอะ
มีคำถามเฮ้ยนี่ไม่คิดถึงข้างในเลยเหรอว่ามีสัมภาระสำคัญอะไรของฉันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวมันเสียหาย
แตกพังหมดละมั้ง
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปวิดีโอฮะที่ชาวเน็ตเขาแชร์ให้เห็นพฤติกรรมของพนักงานผู้หญิงคนนี้ของสายการบินคาเท่แปซิฟิกคือเขาเปิดเผยชื่อสายการบินมาแล้ว
สายการบินดีด้วยนะ
เพราะสายการบินเขาออกมาแสดงความรับผิดชอบแล้วนะ
ค่ะ
กำลังโยนกระเป๋าผู้โดยสารแหมลงบันไดตุบตับตุบตับลงมาแบบนี้คุณกลิ้งตกลงบันไดนะฮะสื่อท้องถิ่นของฮ่องกงเนี่ยรายงานว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินโดยสาร Boeing 777-300 ER ของคาเท่แปซิฟิกและอาจจะเป็นเที่ยวบินแวนคูเวอร์ฮ่องกงเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเป็นไปได้นะฮะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่พนักงานจัดการสัมภาระตัวจริงแต่เป็นตัวแทนภาคพื้นดินที่มาช่วยขนกระเป๋าไปให้พนักงานจัดการสัมภาระอย่างเร่งด่วนคุณผู้ชมเพราะจริงๆพนักงานจัดการสัมภาระควรจะเป็นผู้ชาย
ไม่ ค่ะ
ที่ถือกระเป๋าหนักๆอะไรได้แบบนี้นะฮะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กๆที่ต้องโยนกระเป๋ากลิ้งกระเป๋าลงมาแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปคือสายการบินเขาออกมาแสดงความรับผิดชอบนะฮะล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยสายการบินคาเท่แปซิฟิกออกแถลงการขอโทษผู้โดยสารทุกท่านกับการกระทำของพนักงานหญิงคนนี้และรายงานล่าสุดออกมานะว่าสั่งปลดพนักงานหญิงคนนี้เรียบร้อยแล้วทีนี้พนักงานหญิงคนนี้ตอนนี้อยู่บ้าน
อืม ค่ะ
โยนกระเป๋าตัวเองลงบันได
หงุดหงิดอยู่
ไม่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วนะ
โอ้แต่ก็เห็นใจนะอืม
ครับ นี่และสายการบินกำลังดำเนินการสอบสวนฮะในฐานกระทำผิดขั้นตอนการจัดการสัมภาระของผู้โดยสารด้วยเพราะไม่รู้ว่าเนี่ยทำไมพนักงานคนอื่นๆที่รับผิดชอบเนี่ยตัวจริงเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
หายไปไหนปล่อยให้พนักงานผู้หญิงคนนี้ต้องทำหน้าที่ตรงนี้
ในช่วงเวลานั้นนะคะ
ครับ
เขาอาจจะมีเหตุผลว่าเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วก็กระเป๋ามันหนักกระเป๋ามันเยอะแล้วก็บวกกับความหงุดหงิดเข้าไปว่าเออไม่ใช่หน้าที่ฉันอะไรอย่างเงี้ย
รอ แต่ เนี่ยอย่าถือว่ามันเป็นของคนอื่นอ่ะต้องคิดว่าสัมภาระเราเนี้ยเป็นของเราเอง
เออ อ่า อ่า
จะได้ดูแลผู้โดยสารแบบด้วยใจนะ
ค่ะ